สวัสดีครับ อากาศตอนเย็นนะครับ นี่ครับ ไก่ชนซุ้มแมนสาบ สายมนต์ดำนะครับ นี่ครับ ฟักออกมาแล้วครับ เก้าตัวครับวันนี้ครับ แม่มาลัยเงินนะครับ นี่ครับ นี่แม่ตุ๊กตานะครับ ตุ๊กตานะครับ นี่ครับ ทายาท แบ่งคู่ 500 นะครับ ทายาท ตัวนี้ก็ 500 ครับ แบ่งคู่ 500 ครับ นะครับ สนใจโทรมาเลยครับ 0957653516 นี่ครับ ไก่ชนนะครับ สายมนต์ดำครับ สายมนต์ดำทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ครับ สวยๆ ครับ ทองคำขาวครับ ไก่หนุ่มพร้อมชนนะครับ ตัวนี้เจ้าบุญรอดครับ ตัวนี้ก็พร้อมชนครับ นี่ครับ นี่แม่ฝาแฝดนะครับ นี่ครับ พี่กับน้องครับ กุมารเงินกุมารทองครับ นี่ครับ กุมารเงินกุมารทองครับ แม่ทัพฟ้าครับ แม่ตุ๊กตา แม่มาลัยเงิน ครับ ไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ